ต้นโอ๊ก กับชีวิตคนอเมริกัน ต้นโอ๊กเป็นไม้พื้นเมือง ของทวีปอเมริกานะครับ ทุกวันนี้ก็กลายเป็น พืชสงวน ที่ห้ามตัด ท่านจะเห็นกิ่งก้านของโอ๊กโอ๊กมีหลายพันธุ์มากนะครับ การแผ่กิ่งก้าน และเป็นไม้ที่แข็งนี้ ก็มีประวัติศาสตร์ของ การตัดสินคดี ประหารชีวิตด้วยการแขวนคอก็ ใช้ต้นโอ๊กทั่วไปนะครับที่มีอยู่ในสหรัฐอเมริกา มาถึงตรงนี้เป็นอาคาร ดูจากข้างนอกก็รู้ว่าน่าจะเป็นเรื่องของ งานช่างไม้นะครับมีกบมีเลื่อยที่เขาทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ Hi, hello.
Y'all have a great day.
Wow. Hello.
Do you have a ticket, an admission pass?
No.
Gotta have a ticket to come inside.
Okay.
Yep.
Okay, thank you. การเข้าไปดูคงต้องเสียตั๋วด้วย ผมก็ไม่มี ไม่เป็นไรครับ เขาก็
Aime la révolution. Oui, il a aimé beaucoup les
คนหนุ่มคนสาว ก็มาเดินเที่ยว นี่โบสถ์เก่านะครับ ยอร์กทาวน์ หรือ โคโลเนียล วิลเลียมเบิร์กนี้ เป็นเมือง ที่ ประชาชนอเมริกันภาคภูมิใจ ที่เขาได้ ตั้งต้น จาก เมืองนี้นะครับ การเก็บประวัติศาสตร์ของเมืองมีมากมาย ที่น่าสนใจคือการเก็บ ประวัติศาสตร์ การผสมผสานระหว่าง ชีวิตทางประวัติศาสตร์และ ชีวิตสมัยใหม่ ที่สามารถผสมกลมกลืนกัน ให้เป็นการดำรงชีวิตอยู่ได้ ของผู้คนที่ทำมาค้าขาย โดยอาศัยประวัติศาสตร์เป็นพื้นฐานของเมืองครับ นี่คือ คนที่อยู่ในเมืองนี้ หรือคนท่องเที่ยวที่ อินกับประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะแต่งเนื้อแต่งตัวแบบโบราณ เข้ามาด้วย ฮัลโหล คงจะจบงานแล้ว ก็ แต่งตัวตั้งแต่เช้าคงไม่ไม่ได้ทักทายใครแล้วครับ <laughs>